ยอดทุกคน วันนี้เราอยู่ใน
เบ
เบเบ
เบ
สอ่ะฮะ
เบเบเอ็กซ์
โอเค วันนี้พวกเราก็มาบวกกันอีกแล้ว วันนี้เจ๊อุ้มไปทำการบ้านมาแล้วหรือยัง รอบที่แล้วแบบแพ้ยับยับเลยอะ
โคตรตึงอ่ะเจ๊อุ้มอ่ะ
ตึงแบบแพ้ตึงๆเลยทุกคน ใครนี่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนี่ไปดูได้นะฮะ เพราะว่ามี combo จริงๆ วันนี้ก็พวกเราจะมาจัด combo กันอีกแล้ว โดยใช้เบสของแพ็คใหม่ทั้งหมดเลย ห้ามใช้แพ็คเก่า ใช้ได้แค่แพ็คใหม่อย่างเดียว เป็นแพ็คของ RUDDER PHOENIX คิดว่ามี combo ดีๆ จริงๆ เยอะอยู่ แล้วก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ Circle Ghost โคตรตึง
เออ
เป็นบิดสาย stamina ที่แบบทำคนอื่นลูกแตกอะเอาง่ายๆ
ตึง
วันนี้ก็มาจัด combo ใหม่ๆ เราจะไม่เล่น combo เก่าๆที่มันโหดอยู่แล้ว ไม่มีอะไรในสมองเลย แต่เจอุ้มมี เจอุ้มแอบไปเอา combo ของคนในคอมเมนต์มา หวังจะเอาชนะผม แล้วก็ผมซึ่งต้องเอาชีวิตรอด ก็ต้องใช้สมองหนักมากขึ้นในคลิปนี้ มาวันนี้ก็จะแบ่งสู้กันสองรอบ รอบละสาม combo
ใช
เท่ากับว่าวันนี้จะได้ไปทั้งหมดสิบสอง
่
combo
วู
โอ้จุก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 แต่สิบสอง
้
combo นี้ไม่รู้ combo ไหนดีหรือไม่ดีอ่ะ
เออ ต้องดูอีกทีนึง
ใช่อาจจะมี combo ที่เกรียนก็ได้ และผมซึ่งเป็นหนึ่งในนั้นที่ชอบจัด combo เกรียนๆเสี่ยงเยอะแต่ว่าผลตอบแทนมันก็ดีตามโอเค
โอเคป่ะ
วันนี้เดี๋ยวผมเริ่มที่เบาๆกันก่อนทุกคนเบรดตัวนี้เลยทุกคน ขอเป็น ratchet อันนี้แล้วกันทุกคน บิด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 เลือกไม่ถูก ขอเป็นอันนี้แล้วกันอ่ะฮะ รักเลย แล้วลูกสวยด้วยทุกคน มาทุกคน เรามาเริ่มชนกันเลย คู่แรกของวันนี้ ผมจัดเบาๆมาก่อนทุกคน Rock Golem หนึ่งแปดสิบ บิต O สู้กับ RUDDER PHOENIX เจ็ดแปดสิบ บิต E
โอ้
Reset three two one go shoot อ่ะฮะผมว่าผมชนะว่ะทุกคน
เอ้ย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 
รู้ไหมทำไม เพราะว่าผมสาย stamina
เอ้ย
<laughs> Shoot ว้าว ว้าว ว้าว
อุ้ย
ว้าว เอ้ย อะไรเล่าอะไรเล่า
อุ้ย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 
ผมว่าผมชนะ
นี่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 
เวียง
นี
เวียง
่
มาดิมาดิเอ้ย
เอ้ยทำไมไม่กระเด็นวะ
กระเด็นไปนี่อู้แตก
โอ้ เดี๋ยว
ทุกคนเหมือนผมจะมีเคล็ดลับอะไรบางอย่างแล้ว กับการจัด combo สาย stamina ถ้าจะเล่นเอาไปเล่นกับสาย
อืม
stamina เจ็ดแปดสิบ บิต E
อืม
อ่ะฮะ ส่วนเบสอาจจะแล้วแต่ไม่รู้นะ เพราะว่าลองใช้เจ็ดแปดสิบ บิต E ในรอบที่แล้วก็โหดอยู่ดี มีแบบลูกแตกลูกกระเด็นโคตรตึงอ่ะ มาฮะ combo คู่ต่อไปกันเลยดีกว่า ลูกที่สองวันนี้ขอใช้เป็นไหวพริบแล้วกันนะ เหมือนจะมีคนอยากจัด combo มาปราบผมหรือเปล่า
เอ้ย
แอบเอาของผมไปใช้หรือเปล่า ไม่เป็นไรฮะ เราแชร์เทคนิคเราใจกว้างอยู่แล้วทุกคน ผมขอใช้เป็น combo นี้แล้วกันทุกคน ผมก็จะใช้เบสอันนี้ทุกคน บิดอันนี้ส่วน ratchet เหรอ ขยับหน่อย ขยับนิดขยับหน่อย คงไม่เสียหายอะไร นี่เลยทุกคน น่าจะโหดมั้ง ดัดแปลงนิดเดียว เดี๋ยวแปลงหัก มา คู่ที่สอง ดูสิว่าเจ๊อุ้มจะใช้ combo อะไร Coco Ghost ห้าแปดสิบ บิต G
Circle Ghost
ทัสแมมมอส สองหกสิบ บิต E ปรับแค่ Ratchet อย่างเดียว ปรับลงมาอีก three two one go shoot ชน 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 แตก
วู
ทุกคน
แตกเลย
ผมว่าผมคิดไม่ผิดที่ทำเป็น สองหกสิบ มา เพราะมี damage เพิ่มขึ้นมาไง shoot อือฮะอือฮะอือฮะชน เอาไม่ออกนอกสนามเลย วันนี้เจ๊อุ้มจะกินไข่หรือเปล่า
ไมเกน
ชน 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 แล้วก็ อืออุ้ย เจ๊อุ้มกดเร็วไปนิดนึง
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
ชน
โอ้ยแตกเลย
กินไข่อ่ะ แข่งให้จบรอบเจ๊อุ้ม อีกลูกหนึ่ง อยากกินไข่นะ อันนี้สองศูนย์แล้วนะ
อันนี้บิดจีบิดจี
ถ้าเมื่อกี้ผมเอาสองแปดสิบมาอาจจะไม่ชนะก็ได้ เพราะว่า damage มันน้อยกว่าสองหกสิบ combo ต่อไป รอบนี้ขอเป็นเรียกว่านอกสายตาของคนหลายๆคน
นี
อีแต่ผ่มจะหยิบขึ้นมาให้มันโหดให้ได้ ผมก็จะเลือกใช้ เบลดนี้ โอเค ผมใช้เนี้ยแหละ ผมเริ่มรู้สึกติดใจ ratchet อันนี้แล้วสิ มันสร้างจังหวะเซอร์ไพรส์ได้ตลอด มาครับ ไม่รู้แหละ ใครเจอกันอะไรบ้างอะมาครับ Rock Golem หนึ่งแปดสิบ บิต S โอ้โห สู้กับ Scarlet Garuda เจ็ดแปดสิบ บิต E อ่ะฮะ ผมชอบ เจ็ดแปดสิบ บิต E อ่ะ โทษนะ three two one go shoot เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย เอาดิ
ดูดีว่ะ
เอ้ยเอ้ย เจ๊อุ้มเงียบๆวะทำไมเงียบๆทำไมเงียบๆ
ดูดีว่ะ
โอ้
โอ้ แตกเองเลยว่ะ
เจ็ดแปดสิบ บิต E combo ที่ลงตัว three two one go shoot นี่สินะที่เรียกว่ากินกับอะไรก็อร่อย อืม เฮ้ยได้วะ ชน อือหือชน อืออือโอ้
ว้าว
โห
ไปเลย
เจ๊อุ้มจะไม่ยอมกินไข่ไหมเนี่ย two one go shoot เอ้ยไม่ชนหรอกไม่ชนหรอก <laughs> ชนดีจังหวะนี้แหละชน มาดีมาดี เอ้ยเอ้ย เอ้ยกดแล้วกดแล้ว
เอ้ยโอ้ ย
<laughs> ไม่มีเกาะแล้วสามศ
แตกเลยูว่ะแพ้แล้วพลาดเลย
นย์เซตแรก แล้วรู้สึกว่าผมจะใช้เจ็ดแปดสิบ บิต E ไปตั้งสองครั้งทุกคน ชอบ ratchet นี้กับบิต E มากๆโอเค ในรอบแรกผมก็ชนะเจ๊อุ้มไปแบบใสๆเลยเจ๊อุ้มกินไข่ไปสามฟองจุกๆ <laughs> เพิ่มโปรตีนเผื่อเจ๊อุ้มจะโหดขึ้น ทำไมเงียบอ่ะ
เฮ้ยกำลังวิเคราะห์อยู่
โอ้ยกำลังวิเคราะห์อยู่เหรอ มา
ยกที่สอง
ต่อไปก็จะเป็น round two ยกที่สอง reset ตรงนี้ใหม่หมดเลย ใช้ได้หมด แต่เราจะไม่หยิบเอากลับมาใช้ เราจะเล่นอะไรที่มันใหม่ๆ มาครับ รอบนี้ผมขอใช้เป็นเบลดตัวนี้ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน
มา
มาฮะ ลูกแรกของ round two วันนี้เจ๊อุ้มเงียบๆนะ
สอง
หัวร้อนหรือเปล่า
โอ้ยเครียดดิแพ้ตลอดเลย
คิวชาร์กห้าแปดสิบบิต เอช ที สู้กับคิวชาร์กเจ็ดแปดสิบบิต E เฮ้ยฉลามสู้กับฉลาม แต่ผมใช้เจ็ดแปดสิบบิต E อีกแล้ว Reset
เฮ้ยมันหนา
three two one go shoot เอามาดีอ่ะฮะ มาช่วงล่างใครจะแกร่งกว่ากัน ชน
โอ้ ชนก็ไม่กระเด็นเลย
three two one go shoot อ่ะฮะอ่ะฮะอือหือชน เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
อือหือ ชน
ไม่ขยับเลยว่ะเธออะ
ชนโอ้โห
โอ้
ชอบอะคอมโบ
สามร้อยเลย
เรียบร้อย หกตานี้แพ้หมดเลยเปล่าเหลืออีกสองนะ
น่าจะแพ้หมด
ให้ก๊อปปี้ได้นะเจ็ดแปดสิบบิต E อะต่อไปกันเลยดีกว่า ก็รอบนี้เดี๋ยวผมอ่อนให้เจ๊อุ้มดีกว่า ผมบอกเลยว่าผมใช้คอมโบอะไรนะฮะ แล้วก็ให้เจ๊อุ้มมารับมือแทน รอบนี้ผมใช้เป็นเบดล็อกโกเลม แล้วก็บิดกับแรชเชตเหมือนเดิมเลย บิดกับแรชเชตคู่นี้กินกับอะไรก็อร่อยจริงหรือเปล่ามาเจ๊อุ้มแบบ <laughs> โคตรเครียดแล้วตอนนี้
มา
เครียดนะฮะ หวังว่าจะไม่ไข่นะวันนี้ไข่หกฟองนี่คืออ้วกแตกแน่นอน มาครับ RUDDER PHOENIX เก้าแปดสิบ บิต ดี บี สู้กับ Rock Golem เจ็ดแปดสิบ บิต E และซึ่งผมแพ้ทาง เพราะผมเป็นตัวแท้งเจ๊อุ้มเป็นสาย stamina Reset three two one go shoot
ซูดเลย
อือหือเราไม่ต้องรีบทุกคน ชนไป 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 เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหมือนมันจะดับ
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จะดับแล้ว
หุย เอาดีทุกคน
จะดับแล้ว
จะดับแต่ก็ยังอยู่ three two one go shoot
ฉันน่ะจะดับเวลาชนเธออะ คือตัวมันโคตรหนาเลยอะ
อ่ะฮะ อืม เราเน้นชนเป็นหลักทุกคน เราเจอสาย stamina
เห็นปะ ชนคือไม่เป็นไรเลยอะ
อ่ะฮะ ชน อ่ะฮะ อ่ะฮะ มาดิ มาดิ
เห็นปะ
มาดิ
คือเธอชนฉันเธอไม่เป็นไรเลยอะ
มาดิ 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 เฮ้ย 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 เหนือฉัน เหนือฉัน
อะไรวะ
โอ้โหจี๊ดจ๊าดว่ะ
โคตรตึงอะ
เฮ้ยมันกินกับอะไรก็อร่อยนะ คอมโบนี้คือวันนี้เราได้แรชเชตกับบิดที่มันแบบโคตรที่จะเข้าขากันเลยอะลูกสุดท้ายแล้วใช่ไหมชื่อแบบงอมๆนะ
อืม ใช่ใช่ใช่ลูกสุดท้ายละ
<laughs> สติไปไหนหมดแล้วตอนนี้
กำลังวิเคราะห์
หัวร้อน
กำลังวิเคราะห์อยู่
เออฮะต่อไปเดี๋ยวเราเอามาใช้กับเบสตัวนี้บ้างดีกว่าเป็นการส่งปิดท้ายซีรีส์นี้ผมว่าจะอุ้มกินไข่แน่นอนเลยแล้วก็คิดว่าจะยังหาวิธีแก้คู่นี้ยังไม่ได้นะมันตึงจริงทุกคนไม่ได้แกล้งด้วยอันนี้ตึงจริงไม่เชื่อลองเอาไปเล่นดูเอออันนี้คู่สุดท้ายแล้วเจ๊อุ้มหัวเริ่มร้อนแล้วไฟเริ่มลุกแล้วมั้งตอนเนี้ย
มา
<laughs> มาครับตอนนี้เราหาวิธีแก้ไอ้คอมโบนี้อยู่ <laughs> โคตรบ้าเลยอะ
แก้ยากเลยนะ
มาฮะ
เอาแท้งไปแก้ก็ไม่ได้เลย
เออสกาเลตเก้าแปดสิบบิต C สู้กับซอฟีนิกซ์เจ็ดแปดสิบบิต E อืมน่าจะกินกับอะไรก็อร่อยเลยมั้งคอมโบเนี้ย Reset three
ดีจริงยอมรับเลยอะ
two one go shoot อ่าฮะชนเป็นไรแล้ว ชนไปดิ แล้วก็ชนไปดิชนไปดิ อ่าฮะ ชนไปดิ ไม่โดนไม่โดน แล้วก็ ชน ชนนี่ไม่โดนไม่โดน
โอ้ยจะดับจะดับ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เหมือนผมจะดับก่อนเลยเอ้ย
โอ้จะดับจะดับ ดับก่อนจริงด้วย
และอยู่นานด้วยนะ
อยู่นานเนี่ย
โคตรปั่นประสาทเลย <laughs> three two one go shoot เออฮะเออฮะ บีโอบีโอ ชน นี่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  เอ้ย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  แล้วก็ชน ตอนนี้แหละจะปิดจ็อบแล้วนะ
โอ้จะดับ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 แล้ว
ปิดจ็อบ ปิดจ็อบ
โว
โอ้โห
้
เจะอุ้มเริ่มพังงามาแล้ว three two one go shoot อ่าเริ่มมีกำลังใจขึ้นมาแล้ว อือฮึ
เฮ้ยแต่มันดับเร็วดับช้าเลยนะของเธออะ
อ่าฮะ
ตัวถึกแล้วก็ดับช้าด้วย
ชน อือฮึอือฮึอือฮึอือ แล้วก็ ชน ขอลูกแตกได้ป่ะลูกแตกได้ป่ะ เหมือนจะแพ้เลยวะ
โอ้ดับดับ
ชน โอเคตีตึงมาแล้วทุกคน
<laughs> โอ้ยดับก่อน
ทุกตัวโคตรสเต็ปอะ
ใช่ถึกไม่พออยู่นานอีก
three two one go shoot อ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะ
โห
โอ้โห
กระจุยเลยอ่ะ
เชโอกินไข่จริงว่าหกฟอง
ไม่ได้เลยอ่ะเอาอะไรไม่ลงเลยว่ะเนี่ย
ไม่ได้อยากโกงนะอยากทดสอบไงว่ามันโหดจริงหรือเปล่าโอเคก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้เจ๊อุ้มกินไข่ไปหกฟองอิ่มไหม
อิ่มมากแน่นท้องเลยอ่ะ
<laughs> แล้วตึงเนี่ยแล้วเสียงกันโอเคไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย